อันนี้ควายไผนี่ มอ
วันนี้ฉันก็เดินทางเข้าป่าเหมือนเดิม
Wow.
ลุยครับ เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทาง สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับผมเด็กบ้านนอกคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ผมมาลุยป่า ลุยป่า ลุยคลอง ลุยห้วย ลุยหนอง หาหน่อไม้ครับ หาหน่อไม้ บรรยากาศสดๆนะครับ แล้วผมก็มาเจออะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมพาดูเด้อ เจออะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมพาสิสำรวจโลกครับ เดี๋ยวผมพาสำรวจโลก นี่คือขี้ไดโนเสาร์เด้นี่ นี่ยืนอยู่สามสี่ห้าตัวนี่มันคือตัวอะไรนี่ ตัวอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือต้นสำสาบ้านของผมเอง บ้านผมเอิ้นต้นสำสาครับ อันเด็กน้อยขี้กระตือกมากันหลายๆนี่บ่ได้มาสร้างประโยชน์หยังเดะครับนี่ มามั่วซื่อเดะนี่
โอ้ยบ้านนอกจัง
มาครับมา มาผมพาชมบรรยากาศสวยๆครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนะครับ สมกับที่ว่าชื่อเพจชื่อช่องเด็กบ้านนอกล่ะครับ
อะไรลูก
นี่ครับ แม่น้ำลำธารห้วยหนองคลองบึงบ้านผมครับ มีกอหน่อไม้ หาหน่อไม้ ทีมงานหาหน่อไม้ผมมาแล้ว อ๋อ นี่ล่ะครับ บ้านนอกผมมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ห้วยหนองคลองบึง มีกอหน่อไม้ มีต้นไม้ใหญ่ล้มลงน้ำ ประมาณนี้ล่ะครับ เสื้อสีส้มส้มนี่ก็คือคนที่หาหน่อไม้เก่งที่สุดครับในหมู่บ้าน หาหน่อไม้หมานที่สุด
อ๋อเจ้าแทงหางสิบ่
หาเก่งที่สุดครับ หาจั่งใดก็ได้ครับ ไปจั่งใดก็ได้ มากินมาแกงครับ นั่นน่ะเห็นบ่ แป๊บเดียวเพิ่นเห็นล่ะ สับแล้วครับ จึก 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 นะครับ
ไม่เศร้าเมื่อยวะเฮ้ยแขวเฮ็ดคือแถวบ่เห็นหยังนี่เฮ็ดคือซื่อเด่น แล้วมันได้เข้ากล้องมันดีใจ เดี๋ยวมันเห็นโผล่อยู่ YouTube พู้นล่ะ
ก็แบบนี้ล่ะครับ ทีมงานผมเล่นเล่นหัวกันแบบนี้ล่ะครับ
อันนี้บ่ได้มีประโยชน์หยังเดะนี่ เสื้อเขียว
งามขนาด
โอ้ โอ้ เจ้าคือเก่งแท้วะ
นี่ครับ เคล็ดลับหรือที่เด็ดของการหาหน่อไม้ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เคลียร์ เคลียร์หา เพิ่นสิส่วนหาใต้ดินครับ หาหน่อนาง
โอ้ เห็น
หาหน่ออยู่ใต้ดิน เพราะหน่อนางดินน่ะ เอาง่ายๆ
ชัดแจ๋วล่ะกล้องผม
ที่เด็ดของการหาหน่อไม้ครับ ต้องหาทุกซอกทุกมุมในกอครับ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์หา หาทุกที่นะครับ ในรากในดิน
มีแต่หน่อไม้
หา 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 หา
เสียมเจ้าก็ซุ่มคักหลาย ข้อยนึกว่าเดมาทางผม ตกใจหมด อ๋อ ซุ่มอีหลีเด้ มันซุ่มใกล้กล้องเนาะ เวลาเจ้าหันมานี่ อ๋อ ว่าเบิ่งในกล้องน่ะ นี่นะ นี่คือยังมันสิมาโขกหน้าผากเฮานี่นะ
เออ
แม่นบ่ อ๋อ
พู้นครับ เส้นทางแห่งธรรมชาติสวยบ่ครับ พู้นน่ะ เดี๋ยวผมซูมดึงเข้ามาใกล้ๆ ให้ดูครับ นี่แหละครับ เพิ่นหาเห็ดเพิ่นสิเอิ้นผมโลด
เอานี่ออกก่อนสิ
นี่แหละครับ วิถีชีวิตคนหาหน่อไม้ครับ อันนี้เพิ่นหาหน่อไม้เด้ บ่แม่นเล่นมายากลนะครับ นี่เสื้อเขียวๆ นี่
เบิ่งงูเด้อครับผม ว่าไป พวกมาสับคอมันนี่ หมุนเอเล่ โอ้ย
ไปแล้วครับ ย้ายหม่องแล้วครับ เพิ่นว่าไปทางพุ้น ทางพุ้นหน่อไม้จั่งหลายว่าซั่น นี่ตรงนี้ก็ห้วยเด้อครับ แต่น้ำมันแห้งขอดลงครับ มาเบิ่งหน้าตาคนที่หาหน่อไม้ให้ผมครับ นี่ครับคือหน้าตา
หน้าตาคนหาหน่อไม้
<laughs>
แม่ครัววันน่ะ หน้าตาคนลักหน่อไม้วันนี้
หาไป 3 ชั่วโมงได้แค่นี้ พอแกงแล้วครับ พอแล้วครับ